เราเจอปลาตีนแล้วค่ะ
เราเจอปลาตีนเห็นไหมคะ
น้องไม่ขยับตัว
น้องตายแล้วหรือเปล่า
ทำไมน้องนิ่งๆแบบนั้นน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
เห็นไหมคะ
นี่ไงปลาตีนตัวจริงตัวเล็กนิดเดียว
หนูเดินเร็ว
แล้ว
น้องติดกล้อง
พี่พิงว่าพาซา
สวัสดีค่ะพบกับช่องพิงเอวาพาซ่า
พวกเราช่องพิงว่าพาซา
วันนี้นะคะแล้วก็พามาทุกคน พามาเที่ยวที่อัมพวานะคะ กับโรงแรม
ลงแล้ว
โรงแรมไม่ได้ โรงแรมอะไรจะชื่อ
อาสิ Asita Eco Resort
อาจิตาลีฮอนรีสอร์ทครับ
ที่นี่มีรหัส Wi-Fi ฟรีด้วยนะคะ เข้าได้เลยนะคะ ตามห้องเนาะ
แถมแถมตอนเข้ามานะคะก็ยังมีผ้าเย็นแล้วก็
น้ำใบเตยให้ด้วยค่ะ
น้ำ ใบเตย แล้วผ้าก็จะเป็นกิน
ใบเตยด้วยนะคะ เป็นอารมณ์เหมือน welcome drink นั่นเองค่ะ
ใบเตยหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูรีสอร์ทกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเร็ว
ตามผิงมาเลยนะคะทุกคน
เจ๊เจ๊ถึงโรงแรมแล้วเหรอ
ใช่ นี่รีสอร์ทนะคะเอวา
รีสอร์ทก็คือโรงแรมนั่นแหละ
นี่นะ
ขู่อะไร อ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
น้ำลายติดคอไง
ตรงนี้ก็จะเป็นที่เช็คอินนะคะ แล้วก็มีสะพานเดินเข้ามานะคะ มีปลาเต็มเลย
แล้วก็มีนี่เอ้ยฉันตูดเจ็บ
ชนตูจี
แล้วก็มีไอ
เป็นของขายนะคะ แล้วก็มีเมนูขายด้วยนะคะ
แล้วก็มีอาหารปลา
อ๋อ ใช่ มีอาหารปลาขายด้วยนะคะ
อาหาร
ถุงละสี่สิบนะคะ
นี่มีเสื้อด้วยนะคะแล้วก็มี
เท่ากันเลย
ป่ะ
นะคะไป
ไป
นี่
น้อง
เจ้าทุยอยู่ไหนอ่ะ
เจ้าทูอยู่ไหน
เจ้าทูอยู่ไหน เจ้าทูอยู่ไหนหรือว่าไงหรือว่าไง
เจ้าทูอยู่นี่ นี่ก็จะเป็นห้องพักนะคะ เราอยู่ตรงนู้นห้องพักเราอ่ะ มีห้องน้ำด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้แดดร้อน ต้องไปไหน แต่ว่าตอนนี้นะคะแดดร้อนมากเลยนะคะ
นี่เราเช็คอินตอนบ่ายสองค่ะ แดดก็เปรี้ยงๆแบบนี้
นี่ค่ะ
ก็คือห้องของเราค่ะ
ของเรานะคะเบอร์เจ็ดนะคะก็จะมีเขียนไว้นะคะ
ไปดูกันเลย
มันจะมีที่นอนให้แมวไม่ใช่คือหลอดไฟค่ะ
ที่นอนให้แมว เข้าไปเลยค่ะ
วะลืมกล้อง ถ่ายอยู่ แต่ในห้องนะคะก็จะมีนี่ด้วย ที่ประตู น่ารักเลยค่ะสองด้าน
อืม
ในห้องนะคะก็จะมีเตียงสองเตียงนะคะ มีเตียงใหญ่แล้วก็มีเตียงเล็กค่ะ ก็มีทีวีนะคะ
แล้วก็
มีโต๊ะเก้าอี้
แล้วก็มีระเบียงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มีระเบียงสามารถออกไปตกปลาได้เลยนะคะ
มีคลองแล้วก็มีปลาหลายตัวมากเลยค่ะน้องน่ารักมาก
มีโซฟาให้นั่งเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันเลยดีกว่า
ใช่ โซฟาก็นิ่มมากเลยนะคะ
ข้างนอกนะคะก็จะมีเก้าอี้สองตัวค่ะ มีโต๊ะหนึ่งตัวค่ะ ไว้สำหรับวางกาแฟหรือนั่งทำงานชิวๆก็ได้นะคะ ติดธรรมชาติเลยนะคะ ตรงนี้เพราะว่าปลาอยู่ข้างล่างคลองเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ระวังตกน้ำด้วยนะคะ
ดูแลบุตรฐานของท่านให้ดีนะคะ และนี่ก็คือปลาค่ะ
น้องปลามาเป็นฝูงจริง น้องนึกว่าจะให้อาหารได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าที่นี่เขามีอาหารค่ะ
มีอาหารปลาขายนะคะ ขาย สี่สิบบาทนะคะสามารถซื้อมาทานกันได้
สี่สิบบาท ถ้าสองอันก็แปดสิบนะคะ การบวกเลขง่ายๆ
ตลกดี
นี่นะคะก็จะมาให้อาหารปลากันค่ะ
ปลานิลนะคะที่พี่เขาปล่อยมาค่ะ
ใช่ค่ะ ปลานิลพวกนี้นะคะ เป็นปลานิลที่ทางโรงแรมปล่อยมาค่ะ แต่เนื่องจากที่เราไม่ได้เอาเขามากินนะคะ แบบมันก็เลยผสมพันธุ์กันไปเรื่อยๆ พอผสมพันธุ์กันไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เยอะเกินเขาก็เลยต้องปล่อยออกแม่น้ำจริงๆไปส่วนหนึ่งค่ะ นี่เลยค่ะน้องมาแล้ว
นี่นะคะอาหารปลาก็จะพับพับพับไว้นะ
เนี่ยถุงนี้นะคะสี่สิบบาท
ใช่ค่ะถุงนี้สี่สิบสี่สิบบาท แต่หนูว่าให้เยอะดีนะ
ปลามันแสนรู้มากเลยอ่ะแค่มีคนมายืนที่ระเบียงนะนางว่ายมาละจากไกลๆนางว่ายมาละ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เด็กๆเอาขาลงไปหย่อนด้วย
เล ย เลย
ปลาเยอะๆเอาขาลงไปหย่อน
แต่ตอนนี้ก็ยังดีกว่านะคะ
กล้าให้มันตอดเปล่า
เฮ้ยแต่ก็กล้าอยู่นะ
มันมันมันตอดเก้นิดนึง
นี่นี่นี่พึบเลย ดูเจ้ <laughs> เอาขาลงไปตอดมันตอดไหมเอาลงไปสิ เอาลงไปสิมันตอดไหม
เอวายะ
<laughs>
ไม่เอวาอย่าเอามาให้แถวๆเจ๊สิ มันไม่ตอด แต่พออาหารมันมา มันก็จุ๊บจุ๊บอ่ะ
<laughs> ดีเนาะมาว่าสำหรับเด็กๆโอเคเลย
มีความสุขค่ะ แล้วก็โปรยไปเลยโรย
แต่ว่ามันกินดอกไม้ด้วย
โรย
ชวนไปพายเรือไม่ยอมไป
งั้นเดี๋ยวก็ไปแล้วแต่ว่าเรือไม่ไม่มีเรือไม่ว่างใช่แล้ว
ไม่ว่าง
ขอหน่อยด
นี่ค่ะ
ิ
อาหาร
มัม
คะ
ปลาเป็นเม็ดๆนะคะ
มัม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  <laughs>
ไงวะหยิบไป
ไปดูห้องน้ำกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ไปดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ห้องน้ำนะคะก็จะอยู่ข้างๆกับประตูเลยนะคะ มีตู้เย็นแล้วก็มีตู้เซฟหน้าห้องน้ำด้วยนะคะ ว้า
แถมห้องน้ำก็จะออกไปข้างนอกได้ด้วยนะคะ
ว นี่ค่ะ ก็มี
ว้ายประตูจะปิดแล้ว
เท่านี้นะคะ มีที่อาบน้ำนะคะ
และก็
มีทั้ง head shower แล้วก็เป็น shower ปกติด้วยนะคะ
และก็จะมีประตูออกไปข้างนอกนะคะ มีประตูเพื่อออกไป
เปิดเลยว่ะ
เปิดได้ด้วยเหรอ
เปิดได้สิไม่งั้นเขาจะเปิดประตูมาทำไมล่ะ
นี่
อืม
อ่ะ ไปออกไปข้างนอกกันเถอะ
นี่ไง แต่ตอนนี้ยิ่งยิ่งระวังตกน้ำนะคะ
ออกมาล้างเท้าด้วยนะคะ มีก๊อกให้ล้างเท้าด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูสระน้ำกันนะคะอ้อแล้วก็ที่หลังจุดเช็คอินเนี่ย มีสปาด้วยนะคะ เห็นสะพานตรงนี้ไหมคะทุกคน สะพานตรงนี้นะคะ เป็นสะพานที่เราจะข้ามไปทำกิจกรรมแล้วก็อาหารเช้าค่ะ
นี่นะคะก็คือป้ายบอกนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ นี่
และนี่นะคะสระว่ายน้ำใกล้ห้องเรามากเลยค่ะ
คือสระว่าย
ห้องเราอยู่ตรงนี้เดินมาปุ๊บถึงเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ห้องเราอยู่ตรงนี้นะคะ
ไหนห้องอยู่ทางไหน
พอเดินมาปุ๊บก็ถึงสระว่ายน้ำ
และ
อ๋อห้องเราอยู่ซอยนี
เลยค่ะ
ห้อ้งเราอยู่ซอยนี้
อ๋อ
นี่ก็จะมีน้องหมาด้วยนะคะเดี๋ยวน้องหมา
ก็สระเล็กๆเนาะ มีโซน
ค่ะสระไม่ใหญ่มากค่ะ แต่ก็
ล้างตัว
เหมาะ
ค่ะ
เหมาะสำหรับราคานะคะ แล้วก็มีที่ล้างตัวด้วย
มาสิค่ะ นี่
เดี๋ยวเราไปข้ามสะพานไปตรงนู้นกันเลยดีกว่า
เออไปข้าม
มีน้อง
ค่ะ
สะพาน
หมูด้วยนะคะ
ไป
น้องหมูตัวเป็นไข้แน่เลย เป็นไข้น้องหมูเป็นไข้
นี่ถ้าหมูเขาแตกพี่เขารู้เลยเนี่ย
กูเกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
และทั้งทั้งหมดทั้งสิ้น
มีปลาด้วยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ถ้าใครจะพาเด็กๆมาเดินเนี่ยก็ระวังกันด้วยนะคะเอวาก็ตกไปเลยค่ะ
ระวังตก เจ๊ก็
ที่รีสอร์ทนี้นะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลยค่ะ เยอะมา
แถมยังมีชิงช้าไว้ถ่ายรูป
ก นี่ตรงนี้นะคะ มุมถ่ายรูปแบบเยอะสุดๆเลยค่ะ
เขาว่าอนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงมานะ
เขาอนุญาตให้เอาสัตว์เลี้ยงมาได้นะคะ แต่พวกเสือสิงโตอย่างนี้เขาไม่น่าจะอนุญาตเนาะ
อืม
ใครเขาจะเลี้ยง
เอาไปไป
ไอ้วาก็ใช้อันนี้ก็ได้ โอเคอยู่
ไม่แต่ว่าหนูขี่สองล้อ
เยอะมาก ฮะ
ผมขี่สองล้อไม่ใช่สี่ล้อ
ตรงนี้ดิไม่ก็ซ้อน ต้องซ้อนเท่านั้นเลยว่ะไอ้วาไม่มีไซส์นะคะ ข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ
มันเออเป็น
แล้วไหน
สั่งได้
โซนที่เรามากิน
อะที่แต่งตัว
เลยนะคะ
breakfast
ของชุดไทย
ตรงนี้จะเป็นที่กิน breakfast นะคะ
ไหนอะชุดไทย
อืม
อ๋อ ที่นี่มีเช่าชุดไทยได้ด้วยนะคะ ติดต่อได้ที่นี่เลยนะ
แต่ถ้าใคร
ชุดละสองร้อยนะคะ
แต่ถ้าใครเอาชุดไทยมาก็ไม่ต้องเช่า
ใช่แล้วแล้ว
อืม
เอามาใส่เอง
ก็มีกิจกรรมตอนเช้าด้วยนะคะแปดโมงถึงสิบโมง
เฉพาะวันอาทิตย์
แต่เฉพาะวันอาทิตย์นะคะ
เฉพาะวันอาทิตย์
แต่หนูตื่นเต้นเกินไปค่ะ เอาเซสอ c เซสซอรี่มาแต่ลืมเอาสบายมา
เอาอ c เซสซอรี่ของชุดไทยมาแต่ลืมเอาสบายมา นี่นะคะ ตรงนี้ก็มีอ c เซสซอรี่ที่วางแบบ
ไว้ถ่ายรูปนะคะ
ใช่ตกแต่งสำหรับคริสต์มาสด้วยนะคะ เยอะมาก ตรงนี้จะเป็นลานกว้างนะคะ น่าจะเป็นที่จัดกิจกรรมนะเพราะว่า
วันนี้คงมา
มันกว้างซะเหลือเกิน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มากินข้าวเย็นกันแล้วค่ะ
เจ๊เจ๊กินข้าวแล้วเหรอ
อาหารยังไม่มาเลยนะ
เออลืมไป
<laughs> พอดีว่าไปเล่นน้ำมานะคะ ผมก็เลย
ผมเปียก
ผมก็เลยเปียก
อืมมานั่งริมน้ำสวยเชียว
นั่งริมน้ำเลยค่ะ
นั่งริมน้ำเพราะว่า
เมื่อกี้ไม่ใช่ตัวเงินตัวทองใช่ไหม
จะดู แน่นอน
<laughs>
เดี๋ยวรอข้าวมาก่อนเนาะ
โอเคเราเข้ามากันดีกว่าค่ะ ดูสิว่ามีเมนูอะไรมั่ง
ถ้าจะมาพักที่นี่นะคะ ก็จะไม่ต้องไม่กลัวตัวเงินตัวทองค่ะ เพราะตัวเงินตัวทองว่ายน้ำผ่านหน้าห้องเลยค่ะ
ไหนดูอันนี้
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ น้องก็มีเป็น
หัว ชิสมาแล้วก็มีมุมถ่ายรูป
อ่า
นี่นี่น้องกวางน้องกวางขยับได้ด้วย
กวางน้องขยับได้ค่ะ ใช่แล้วนี่
หัว
เอวาอย่าบังสิลูกระวังไฟช็อต
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูป
อืม
ตอนเช้าเนาะที่เรามาให้ดูตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วนะคะ ก็เปิด
นี่ไงกวางกวางใส่หัว
ไฟสวยมาก นี่ค่ะกวางไฟ
นี้ลาไปก่อนนะ
คืนนี้ผิงกับเอวาก็ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่ากินเสร็จแล้ว แล้วก็
ง่วงนอ
ง่วงนอน <laughs>
นอีกแล้วเหรอ พูดเหมือนกัน
ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาดูใส่ชุดไทยแล้วก็ทำฐานกันเลยดีกว่าคะ
ทำกิจ่กรรมค่ะตอนนี้แหละค่ะ
ใช่แล้วค่ะไปแล้วนะคะ
อืม
บ๊ายบาย <laughs>
บ๊ายบาย